ผ่านมา 1 เดือนกว่าแล้วนะครับ หลังจากที่รัฐบาลเศรษฐาประกาศเดินหน้านโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ท่ามกลางเสียงคัดค้านและหลายคำถามที่ยังต้องการคำตอบ แล้ว 1 เดือนกว่าผ่านไปเนี่ยการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท มีข้อมูลอะไรให้เราเห็นแล้วบ้าง Prachachat BITE SIZE วันนี้สรุปให้ฟังครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Prachachat BITE SIZE ครับ เกือบ 2 เดือนแล้วนะครับที่รัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสินเนี่ยแถลงนโยบายและเดินหน้าทำงานครับ และนโยบายหัวหอกสำคัญที่หลายคนเนี่ยยังต่างรอคอยอยู่ ก็คือการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีการทำงานกันมาต่อเนื่องนะครับ มีการตั้งบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ ทั้งบอร์ดชุดใหญ่ที่นายเศรษฐาเนี่ยนั่งเป็นประธานครับ และบอร์ดชุดเล็กครับที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนั่งเป็นประธานครับ และเมื่อวันพุธที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมาครับก็เพิ่งมีการประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตชุดเล็กครั้งที่ 2 ครับ ซึ่งได้เคาะแนวทางหลาย ๆ อย่างออกมาให้บอร์ดชุดใหญ่เนี่ยไปตัดสินใจกันต่อ แล้วแนวทางที่บอร์ดชุดเล็กเสนอไว้ครับสำหรับการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยมีอะไรบ้าง EP นี้เราสรุปให้ฟังครับ ในการประชุมบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ตชุดเล็กครับหนึ่งในข้อสรุปที่ที่ประชุมเนี่ยมองตรงกันเลย คือการกำหนดกลุ่มเป้าหมายครับที่จะมีการตัดคนรวยออกจากการได้รับสิทธิ์ตรงนี้ จากเดิมที่วางเอาไว้นะครับว่าจะแจกทุกคนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปประมาณ 56 ล้านคน ใช้วงเงินราว 5.6 แสนล้านบาท โดยที่ประชุมเนี่ยเสนอไว้ 3 ทางเลือกนะครับคือ 1. ตัดสิทธิ์คนที่มีรายได้เกิน 50,000 บาทต่อเดือน และมีเงินในบัญชีมากกว่า 500,000 บาทครับซึ่งจะเหลือผู้เข้าเกณฑ์เนี่ยอยู่ที่ 49 ล้านคน ใช้งบประมาณ 4.9 แสนล้านบาท ทางเลือกที่ 2 ครับคือตัดสิทธิ์คนที่มีรายได้เกิน 25,000 บาทต่อเดือน และมีเงินในบัญชีมากกว่า 100,000 บาทออกไป ซึ่งจะเหลือผู้ที่เข้าเกณฑ์เนี่ย 43 ล้านคน ใช้งบประมาณอยู่ที่ 4.3 แสนล้านบาท และทางเลือกที่ 3 ครับให้สิทธิ์เฉพาะกลุ่มเปราะบางครับคือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีราว 15-16 ล้านคน ใช้งบประมาณอยู่ที่ 1.5 ถึง 1.6 แสนล้านบาทครับก่อนหน้านี้เนี่ยนายเศรษฐาทวีสินครับก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อระบุว่ากำลังจะหาคำจำกัดความที่เหมาะสม และเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับว่าคำว่าคนรวยเนี่ยคืออะไร และน้อมรับคำแนะนำของผู้ว่าแบงค์ชาติอยู่แล้วนะครับว่าควรที่จะเจาะจงมากขึ้น บางภาคส่วนที่ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องรับตรงนี้ครับก็ต้องรับฟังความคิดเห็นตรงนี้ไว้ สำหรับเรื่องงบประมาณนะครับที่จะใช้ในการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยในที่ประชุมก็มีการเสนอไว้หลากหลายแนวทางนะครับทั้งการใช้งบประมาณการใช้เงินกู้นะครับและการใช้มาตรการกึ่งการคลังครับแต่ที่ประชุมเนี่ยจะเสนอให้ใช้งบประมาณเป็นหลักครับโดยใช้การตั้งงบผูกพันข้ามปีและกำหนดการใช้ไว้ที่ประมาณ 100,000 ล้านบาทต่อปีนะครับเช่นว่าหากใช้งบประมาณทั้งหมด 400,000 ล้านบาทต่อปีเนี่ยก็จะตั้งงบผูกพันไปเลย 4 ปีครับซึ่งจะต้องมีการกำหนดเงื่อนไขในการขึ้นเงินจากระบบหรือว่าการทำ cash out อีกทีครับส่วนเรื่องที่มีการตั้งข้อสังเกตก่อนหน้านี้นะครับว่าจะใช้การกู้เงินจากธนาคารออมสินเพื่อนำมาเป็นงบประมาณแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยนายจุลพันธ์ระบุว่าการใช้กลไกตามมาตรา 28 ที่จะใช้เงินธนาคารออมสินเนี่ยมีข้อติดขัดทางกฎหมายครับจึงจะไม่ใช้แนวทางนี้ แล้วเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ย เราจะได้ใช้เมื่อไหร่กันแน่ นายจุลพันธ์ระบุว่าหากคณะกรรมการชุดใหญ่ครับเลือกแนวทางการใช้เงินจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยก็ต้องใช้งบในปีงบประมาณ 2567 ก็ยอมรับนะครับว่าโครงการเนี่ยจะต้องล่าช้าออกไปจนกว่างบประมาณเนี่ยจะบังคับใช้คือราวเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม 2567 ซึ่งจะเลยจาก 1 กุมภาพันธ์ 2567 ตามที่เคยปักธงไว้ก่อนหน้านี้ครับและอาจจะใช้จ่ายไม่ทันในช่วงสงกรานต์ด้วยแต่ว่ายังคงเงื่อนไขนะครับที่ว่าใช้ให้หมดภายใน 6 เดือนตามเดิมครับ สำหรับเรื่องการพัฒนาระบบนะครับหรือว่าเครื่องมือในการใช้เงินเนี่ย ยังเป็นอีกหนึ่งคำถามสำคัญที่หลายคนสงสัยนะครับว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยจะใช้แอปเป๋าตังที่มีอยู่แล้วหรือว่าจะปั้นแอปใหม่ขึ้นมากันแน่ ในที่ประชุมบอร์ด Digital Wallet ชุดเล็กครับสรุปเรื่องการพัฒนาระบบเอาไว้ว่าจะให้ธนาคารกรุงไทยเนี่ยที่มีประสบการณ์นะครับเป็นผู้ดำเนินการแต่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันใหม่เลยครับไม่ใช่แอปเป๋าตังและยืนยันว่าไม่ใช้งบพัฒนาระบบถึง 12,000 ล้านบาทแน่นอนครับส่วนข้อเสนอที่อยากให้รัฐบาลเนี่ยทบทวนเรื่องการจ่ายนะครับแบ่งเป็น3งวดดีกว่าจ่ายงวดเดียวเนี่ยนายเศรษฐากล่าวว่ามีการพิจารณาแล้วนะครับแต่ว่าคงจะไม่เอาคงจ่ายรวดเดียวเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยเม็ดเงินก้อนใหญ่จะได้ทำให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แท้จริงอีกหนึ่งรายละเอียดสำคัญที่มีการถกเถียงกันนะครับคือเรื่องรัศมีการใช้จ่ายครับเดิมเนี่ยกำหนดไว้ว่าผู้มีสิทธิ์เนี่ยสามารถใช้ได้ในรัศมี 4 กิโลเมตรของที่อยู่ในทะเบียนบ้านครับที่ประชุมบอร์ด Digital Wallet ชุดเล็กนะครับเสนอให้เปลี่ยนเป็นใช้ได้ในพื้นที่รัศมีอำเภอที่มีชื่อในทะเบียนบ้านแทนครับแต่ว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็ขึ้นกับคณะกรรมการชุดใหญ่จะตัดสินใจอีกทีครับก็ต้องรอดูข้อสรุปอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับจากบอร์ด Digital Wallet ชุดใหญ่ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับว่าจะเคาะแนวทางเหล่านี้ออกมาเป็นแบบไหนครับหมดเวลาของ Prachachat BITE SIZE แล้วนะครับที่นี่จะทำให้ทุกเรื่องข่าวเข้าใจง่ายและได้ความรู้ทุกวันเสาร์ที่ประชาชาติธุรกิจออนไลน์ครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ